พี่น้องเลยเมื่อคืนนี่กับมาฮอดมาถึงกับยางรถแตกพี่น้องเลยเนาะหากับเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยบัดนี้เราก็ลัเดินทางกลับไปหาเปลี่ยนยางรถพี่น้องเลยเนาะดูจากนี่ไปนครหลวงบ่างคือแหะห้าสิบกิโลเมตรมีนุ่มไม่ก็หาสิบกิโลแปดสิบหนึ่งร้อยูพี่น้องเลยเปิดภาขึ้นมากกับแผนที่มีแต่ภูเขาเนาะ มันเป็นที่ะันทีพี่น้องเลยยังบุปเปาเลยนะยังบุจักยังบุจักทั้งไปน่ะถามเจ้าน่ะโอ้ยจักอยู่คำว่าไปนครหลวงเวียงจันท์มันบมมีเน็ตอะไรอบอมันบมมีเน็ตมันถิมั่วเลยแกบ๊วยเลยไปนครหลวงเวียงจันทร์นี่เป็นกำลังนั่นอยู่ ปรับปรุงเชื่อทางอยู่นี่นี่ดิเพาทันได้ออกเนาะรถรถบเรียนตีเคลื่อนแน่หล่อมันอ่ะเดียวละเมนบ่เลยไปไปเนาะออกได้บ่เฮ้ยมึงเนี่ยจุนวาทูกันเนาะทางออกกันเนาะแต่ก็เห็ดนี่ยันขุดจื่อได้นี่สบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิร์ตสุขสุขคนพี่น้องเนาะพ่อพ่อกันกับตาปุตตาโปแน่พี่น้องกันเนาะ ่วานอนตีสี่เนาะแมนอ่ะมันโด้ปวดโพกกับยังวัดไงป้าอ่ะคนย่านเนาะย่านรับแบบว่าเขาเขามังอยู่นะแบบอกพอเราเวนอยู่แตกจะไปไหบ้าแมนถ้าว่าเขาได้ไปนอนคืนหนึ่งคับเพื่อนมองเการ์ของเราปุย่านเหมือนมันดึงดีอันนี้เขานอนยังม่ถึงจุดหมายอือถอดเท้าวไปก่อนขอเสียว่า

เด็ดเลยขับบสายแล้วกอนเฮ้ยวางแล้วมีสัญญาณอยู่ในมอเสียงเลยไปตุัเดับบ่ได้สัญญาณบ่ขึ้นไปนครหลวงเมืองจันทร์กำลังนำทางไปนครหลวงเองจนทรเมื่อกี้นี่โมีสัญญาณมาอยู่คืออยู่เงือนขอยเลยปุออกเดินแล้วุเห็นันนั่นแหลเอา

มันจีกดอตยังมันกระปักมุดไว้เห็นไหอืิสีแดงนั่นยุหันว่าผมยุหันไปประตูใช่ไปไหนประตูใช่บ้างเอาลองเบิ้ลไปประตูใช่ไปประตูใช่เว้ยเวียงจันทร์นะเขาออกมาไกลตต่ไหนเมื่อคืนนี่ไไปใกล้เลยอาชีพปลายลักเลยเพื่อเพื่ออันนี้เลยพี่น้องเพื่อเอาชีวิตไปใกล้ทั้ง สญัญญาเนาะมาแบบนี้เตะที่ราแ,แ,แล้วก็เตียงแตะเนาะปวดจดนพนื้นเี่ทีเราเลยตอนนี้ก็มมกกไม่ได้พูเขาพี่น้องเนาะภูเขาห้อมรอบใช้ทีไม่ได้ฮะไม่ได้ใช้แขวะหายว่อนนะเจ้าจะไปใช้เอากระชิดเบืง้งเจ้าบอกว่าไปค้นดูเวิ่งจันทร์นันพูดใส่ดินโอ้ยร้องเบิ้งนั่นประตูใช่น่น ไปประตูชัยกำลังนำทางไปยังประตูชัยกินเต็มบาทฮแม่ม้อยไหนกิดโลนอนตึงน้งมีแต่คนเป็นอันเป็นที่เจ็บมาใช่เอาเหรนี่เด้เนี่ยโคลอย,อยนะมันมันคือมันก็อป่เลยจะว่ามันคือบ่มันหัน จับขึ้นหน้านี่ยเพราเส้นทางเข้าวดคดใมันเดินหันี่นี่โค้งนักเลยเห็นปะเดิมตรงนี้มันลูกชอตไปที่นี่แต่เนี้ยลูกชอตมันยอดขึ้นนะมันเกี่ยวข้าไหนเนี่ยเกี่ยวข้อไหนเห็นบ่หมอนเอาออกมานอกหรอมันก็ต้องมันต้องวนเขาอันเส้นทางไม้นี่มาปบูงกับโม่ไปวะเกเนาะเก็บเนาะอันนี้มวนนั้น

Yang tệ còn, tay yam tung kim yam nay mang đi taba hoa mong park day mười hai mong park mười hai mong park mong park đây, men. Sau đây, men. Này, không? thắn, anh <coughs> <sân đến> <coughs> người <coughs> ใส่ความสามารถก่นอนจังทำข้อความยีเดนจากม้วนเข่าให้มันทุกทางแหละจนว่าเอา้าโบยละเฮ็ดว่าอะละจังคอยมหาหาม้วนคอ,อยเฮ็ดคอยจังชั่นเนะี่ยคอยกันเลยจนมุมกุละ่ะมาตอนคืนนี <ất> มืดบดจนมืดเงี่ยมืดอย่างหนึ่งกลางคืน ตกตกตกดีเนาะบิดขึ้นขึ้นจดแจ้งบ่าอยู่วังเงินแถวอันปากชันน่อเนาะเลยปากชันมาหน่อยหนึ่งนะป้าตกแหงอีพี่น้องจนบุยทอดทางเล่รถนี่อยู่อยู่หาชิป่างเนี่ยมีหน่อยนึงเช็ดมูกป่ะไม่ได้เลยรถเราอยู่อ่าไม่ทั้งแต่รถกินแล้วบ่ยานะเมื่อคืนนี่ได้กินอยู่บ่เอาวอเอาคิฟฟี่ไหมมีทิฟฟี่อยู่นะ รักไว้ก่อนเลยเด้อที่ปี่อันนี้เมนน้ายังเฮยื่น้องฮะโมเมนโมเมนน้องได้โมเมนน้องไปแล้วเถอไปแล้วบอมาคอยบูด้อเออนั่นแหละกตะชุนเชิขนาดเนื้อน้าขึ่นนบ่วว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 วอวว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  เพจูนเนี่ยเจุยนไทเราไปเนาะเรียงจันเน้นปะย้อนคืนกันหรอไงเอากระบนเนาะอืมมันก็เม่นเองนะชื่เลยนะอ่าอมันก็จะไปวนหนอกคุ่นด้วยกันน่ะนี่นะทังก็บอกอยู่เนาะแ้นมอนี่ยจุดหมายแดงๆอย่เนาะอือืมแนปากหมดไปตัวก็คือกันบ่ าก็ย้อนช่องด้วยกันกันไม่ได้ว่าอยังตัวเทียงกันกี่นี่เทียงตัวนกกันกันว่ามันคือลูกคือลูกคือเลนมันเลนอยู่นี่นะเด่นพี่เด้งพี่เด้งกันบอกอยู่อืไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอมาอย่างนั้นคุณจะหาหูออกไม่เจอเสร็จทางคุ ขยายไหมขยายให้มันใหญ่ขึ้นพอดนะใช่ไหมกลับไปเลยกลับไปไหนเนาะแมนมันยอดสนเนาะโอย่าลืมมหาสมุทรอินเดียเอ้าไปอินเดียเลยไปอินเดียแล้วใครเนี่ยอย่าพ่นเละมีตะปูถนนหนทางกะมีตะปูเขาอ้อมอกเดินภูเขาตอนขึ้นอีกเพือนหนึ่งไหมืด đèn không thao vậy chứ trời này Ủa, làm thuộm vậy Thuộm lắm nhưng à. mà đèn ừ. Chắc chỉ mình mới làm nhằng này ừ. Ngày đấy có cái đường qua khủng ừ. đó chắc <laughs> khấu Nón cả Lắp lắp nó tươn Nón 4 muông sau nó Chỉ xì là ná

มีแต่กับเขาเวียงเท่านั้นเลยนี่นะพวอตยู่วิจัรเทานั้กับเขาเวียงนี่นะเขาอยู่นครหลวงนะนี่โมบุนมีน้ำผูงโมจังวะกวอาก็ยังบึงอยู่นี่นี่โอ้โหเมนอยู่เมน้ำยังคือใหญไงจะก่อนวันน้ำผูกประจักษหวานน้ำมูลฮะน้ำมูลได้ดังงานบอกอ้าวมันก็เป็นบางช่วงเด้เออเมน้ำผูกอ่น้ำผูงนี่มันเป็นบางช่วงเลยบางช่วงกับฮ้อมคือกันเพราะว่านี่มันเป็นภูเขากั้นบึง่ในแผ่ที่เลยอ่าเมีนอยู่นี่ เบิ่งทางพอกนั้นนะเขาหน่ะเบิ่งทางพวกนะเนาะเจ้าหน่ายยุบเบิ่งน้ำปล่อยแล้วบุบๆเลยมันเปลี่ยนนะนึกเป็นอันนี้กั้นได้เชียวมันเป็นลูกภูเขากั้นไม่ลูกนึงแม่นภูเขากั้นไม่ทางนั้นกันโดนเล่นอยู่นี่นะน้่มอยู่กลางนะแม่นฮ่าจริงเด็กคนเดีอยู่ขึ้นมาพอได้เห็นนะนนนนีี่่เวแม่นเออเหนือเนาะ

tu này nó gần quậy lần một nghe không cứ nói cứ nói bật thân thịt nên đòn nhưng mà khoangประตู bên bàn một không một đấy okay. chắc gì chút thang anh à nhạt mày cây บอกว่าม่น้ำโคลงจั้งจ้ะหมม่น้ำโคลงอีกแล้วแต่ว่ามันเป็นกั้นกันพวกมันมันผูเขาเนาะอยู่อยู่ตรงกลางเลยมันเป็นซี่สิบเจ็ดมาเก่งมากเลยเออเงี้ยมาชวนหนึ่งแล้วมันก็ออกวนไปบรรจุกันเขา้าบปล่เอเอหน่อยเนะาะแล้ววันนี้พังทั้งนั่นกับพังทั้งภูเขากับมีแม่น้ำจังที่บอกมีแล้วเปลมีคือกันเนาะ หากเตะบตอง่ายก็ตัวนี้เนี่ยมนมนของไพ่ใช่บอว่อันภูเขาตรงกลางนี่ภูเขาตรงกลางนี่เมนของเขาบอกเอ่าฮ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 ่อฮ่าฮ่าาฮอาฮาฮ่า่ออออา,า,า,า่าฮา่เาา่่ ตามเพิ่นจักรอกว่ามันเป็นแบบไหนไล่มาไล่ตายเรือยเลยเขากระพุ้นี่เวนอะจังว้าเข่าเ่แมนตึกต้องแบบนี้มีเนาะมีหลับตุ่มป่าพวกนี้ยเนาะโอ้คักาวข้าวข้าวขไปหนอยอนี่เนี่ยอาหารทะเลวะนี่นะแมนนี่แหละอาหารไม่น้ำไม่น้ำยังไงไม่น้ำจืดไม่น้ำจืดป่ะอืมอืมนี่เป็นเฮดตอริ้งไว้เป็นยันดิบมันชุดนะแมนอ่ ทังที่นะนังอะไรพังไทยอืมคณะไม่น้ำโค้งกันแล้วประตูเลยนี่น้องบอกว่าอายุมันเป็นเที่ยวหรอเพราะโค้งกันเลยเพราะว่าช่วงห้อมด้ยเพราะว่ามันมันมีบางช่วงไหนบางบอลที่มันกวักในฮ้อมนะไม่ครบไม่ครบตามที่คุยนี่นะนี่นะเห็นที่นีะนี่นี่เห็นบอลอันนี้คอยว่าอย่างนี้รถรถเขากขี่เลาะเรียบไม่น้ำโค้งมาอยู่ ยัยงยังใช่โย่เจ๊งนิดหน่อยเนาะโอ้ยประมาณนั้นแหละักิลีลิ่งเนาะเพราะว่าก่อนเห็นมันตอนนั้นก่อนขึ้นมาเอ้ยแม่เพินเ่นกันก่อยยังว่ามันหอมก่อนมานั่งกินเข่ากันแค้มไม่น้ำโค้งนี่แหละีไม่น้ำคลองนี่แหละจอดีเนาะแมนมีแต่ฟังทั้งเฮาในแข่งชวนนักเขถียรนะก่วงชับใช่แล้วโอ้สัญ,ญญาณมุมนี้ดีเนาะด้วยไปก็ได้เนาะเอาวันนี้ได้ตานนี้ดีน้ำแดง Toi thôi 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 thoại thoại à? thoại hẳn chắc thoại hẳn thoại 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 kìa thoại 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 ก้าวหนึ่งบอกตัวปาะชาระกามาชเดกันนิดกันบึงกันดเ้ากนกนนะตัวกิ้งนัตัวน้องชมเชยชมเชยชมเชยดีไรแขยงบริวาเนาะมันยอดยอดไปจังเออนี่แหละเขาเอ่ยว่านี่โอเครถ แค่เหย่ได้กินเข่าบ้านเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางก้นบ่ากินเข่าบ้าอกินเผือกกินเผ้อกกินจอดิตรมเ้็เนาะ Rồi đi. Điều. Ủa, tại. <laughs> <laughs> nó nó mày nó rồi Nó lái lắm.

นี่บอังมจ่เาจาเจ้าะเพรามุกเกาะหนึ่งเพอร์นี่มีแบบในในน้ำตกมีบ่รู้ที่จะชิ้นตชิ้นเตือน้ำุนเรชินเป้เอาถ้าจะเอาเฟอร์ชิ้นนะชิ้นชนีบลูกชิ้นแล้วกัน

เอากินนานีเอากินี่น้เเกี่ยวไนมากันเลยเอากิเป็นยังเกี่ยวกันเนี่ยว้าวเคแล้วก็หาถั้ั่วแล้วมีมาสองอ่แล้ดิน้งเปิดชิมหอชิมยงรใ่ยลเจาเ์จะทางวาเจเคนนอนอีกรอนองอีก มันเมื่อยอยู่แล้วพักผ่อนบมเพียงพอนะเจ้งเลยพี่มุ้งกันแล้วกันพี่มุงกันเดียวกันเลยหัยาวยังไงตีตัวยัไโอตัวยัไงเวซีสักเตอได้ตีตัวได้อะไรบางกิโล่บอลร่กิโล่บอ่จีโร่หุ่นรวยอะไไปตอน่ ผงเมื่อบ้านกว่าจะได้ทางรถเื้อเด้เครื่องเต็มนิดๆน่นั่นกิดเครื่องเต็มเลยเตียมเลยตอนไี้ต้องได้ทางหลังคิดเค่นนั้ขอโทษนะเช่นนะโอ้ยเรานี่ยังดีไปกว่าข้ามาขอโทษนะชุดแล้วหายไฟยู่หรอวะเออผมเป็นอย่างเดียวเดียวาโอยตายเอาซะบ่าอันนั่นนี่ไม่น่าคองอีู่นูอยเนาะ

หกโมงกกรช่วหน่งเมืออนี่ม่ตื่นนะเอออยากรับตื่นเายดอไกลบปหนยเออนอนอีกตอนนี้ได้ยินเสียงน้าโอ้กเออตื่นมาแล้วคนนุกแล้วคนนี้ว่คนนุกตั้งเแข่งไหน่อเงี้ยวฮะขางางนี้ขอ้องนี้อ่าตื่นแต่ก่งหลบกึ่เตอ่แมนบว่า มันชิลับแน่หมับแน่แน่นอนอันนี้แปดโมงเลยนะอ่าโอ้ห้าจน้าจนเมื่อยอยู่แต่ว่ารับก็โิปมุกเบื้งกว่าเนาะเนอ่นว่ไหอดพนอกทังออนสรุปแล้วเอาจุดหมายปลายทางนี่คือสิคำอีกคือเก้านด้เนาะ รถทห่บันบ่อน to right? ัはは่งมันจะม้วนข้ามรถแต่บ่อนทีไปเป็นยางรถมันจะช่วงเพื่อเพื่อไปเนาะเพื่อไปเพื่อน่ยางมันแลรงใดๆสต่มันมันจะเหตุเกิดเนาะประชักก่อนจะไปหอดไปถึงพี่น้องเไงเนาะยางตรงยางแต่บ่อยแล้วสะพอนแล้วม่ได้มาหอดพี่ละแล้วข้ามข้ามอีกกระวกไปจะไปแล้ว

มาูน่แอมูของเน่าได้เฮานี่โมเมนก็คือกันหันกันเห็นมันเบืองน่ะมน้มันก็เดินน้องมูกับฮักเป้งใช่ไหมเฮ้ยุเต้งนี่นะเยอะหมนดีวิพกเานะโรนึเนาะอานนี้ทำประตูเลย Đó, cái này Bưng bưng xem nào Anh đi con, cùng phơ con anh à nhau, chắp con เพียงเเพี้ยงน่าวะไปเฮยมาที่ตู้โอ้ไปไปๆๆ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 นๆๆๆๆๆๆลๆๆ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 นีๆๆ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 อๆๆๆง หมอนีคับดีนะกว่าเอากัเนาะก็เพืไปเี่เพื่อกือเลยครับคนนี้กินแะซื้กันเนาะนี่นี่นน้องกันเนาะชักหนรยังว่ดีอยู่อ๋อขอบใจขอบใจ๊ีเชียงบ่วีเชียงเลยเชงข้าบ่วี่ี่เงข้างบ่สีแดงสมันมันนัวกับใสเป็นนัวเอาเอี่น้อง เรละไรลใจเด้ออืมกินเพลือนนี้พี่น้องเลิกกินเพลืนมีน้ำกันมามาก

ชงกาแฟงกาแฟจอ่ิดด้น้ำตาพี่น้องเลยเหรอม้เิพี่น้องเยิเอมกินมีมีนะมีไว้ไว เนาะนันเฟนเร์กันพ่น้องนเนะนเร์กันนึงเียนจบก็ได้าปาพี่น้องลาลาเนื้อฉันเด้อไปแล้ววไปแล้วไปแล้วกินเฟเน้อสบายดีพี่น้องกันเบิร์ูดนพี่น้องกนนะอกินเฟกันเนาะจังไปาเกณนยงเป็นยางพี่น้องกไปแล้วเนาะขอบคุณทุกนพี่น้องเซเด้อก่อที่ตามหนับชมพี่น้องเนาะไปให้กาลังใจเนาะไปแล้วสบายดี